สามารถแก้ไขปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นมานี้ได้คือท่านต้าหวีนะคะแต่เขาจะใช้วิธีใดนั้นเด็กสักครู่หนึ่งทุกท่านจะได้รับชมจากวิดีทัศน์ที่จอมน้ำตกด้านหน้านะคะถ้าได้สนใจลงไปจับปลาด้านในกันได้เลยค่ะ เดินได้นะคะพื้นด้านหน้าเดินเข้าไปได้เลยค่ะ
แม่น้ำหลิวเป็นอู่อารยธรรมจีนให้ทั้งคุณและโทษ เมื่อ 4,000 ปีที่แล้ว อุย ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ป้องกันภัยน้ำท่วม โดยใช้วิธีขุดทางระบายน้ำแทนการสร้างเขื่อน ตรากตรำนานถึง 13 ปีกว่าจะบรรลุผล ครั้งหนึ่งต้องระดมสกัดภูเขา เปิดเป็นช่องเขากว้าง 89 ให้น้ำทะลักกระโจนลงที่ต่ำไหลมุ่งไปออกทะเลโดยง่าย ชาวจีนยกย่องให้ท่านเป็นต้าอี่ แปลว่า อุยผู้ยิ่งใหญ่ และเรียกช่องเขานั้นว่า หลงเหมิน หรือประตูมังกร ปลาก็จะกลายร่างเป็นมังกรที่รักเรา เสริมคติให้เกิดความบากบั่นมุ่งมั่น คือฐานส่งขึ้นสู่ความสำเร็จ
ปลาหรือคือใกล้ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนั่นเองค่ะเดี๋ยวไฟห้องนี้สว่างขึ้นมาแล้วได้สังเกตที่ผนังก่อนนะคะลายสีขาวบนผนังนี้คือการจำลองตัวอักษรจีนยุคโบราณค่ะมีอายุประมาณในประวัติศาสตร์จีนเรียกว่าเจียกูเหวินหรืออักษรกระดองเต่าอักษรเหล่านี้จะนิยมเขียนไว้บนกระดองเต่าเพื่อนำไปมุมด้านโน้นเราจะมองเครื่องดนตรียุคโบราณเอาไว้เรียกกันนี้จะเป็นเครื่องสำริดค่ะในตู้แรกก็จะเรียกกันว่าติ่งนะคะซึ่งทำขึ้นมาเพื่อนำไปตั้งไว้หน้าเมืองตู้ที่2นี้จะมีจอดดอกอยู่ด้านบนนะคะแสดงให้เห็นเป็นกระถางธูปค่ะ เดี๋ยวต่อโจนะคะตัวนี้ตรงกับ